สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อืมไม่เคยเห็นหน้าค่าตาแถวนี้มาตลอดเลยดูจากการแต่งกายแล้วนี่ตำรวจหรือเปล่าครับ
ครับผมผมเพิ่งย้ายมาที่สนนี้เมื่อวานเองครับ
โอ้ อ๋อดีดีครับคือว่านะครับแถวนี้พวกนักเลงมันเยอะมากเลยระวังตัวยังไงก็ระวังตัวด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
อ่า เรื่องเงินมาแล้วครับขอตัวกันนะครับ
ครับโชคดีครับผม
ครับสวัสดีครับ มันมาสายยังวะ
โอ้ขอโทษครับตื่นสายไปหน่อยพอดีไปเติมน้ำมันมาด้วยรถติดชี้หายเลย
มึงดูนี่เวลาขนาดนี้กูจะขายให้ใครเนี่ย
ขายให้ผมไงผมต้องเรียนรู้เรียนมีอีก
กวนตีนเหรอ
โอ้ย
โอ้ยสัตว์อะไรกวนตีนวันนี้สามร้อยพอแล้วกัน
โอ้เฮียสามร้อยจะไปพอละคะหนูมีลูกต้องเรียนอีกนะ
แหมเห็นแค่น้องคนสวยห้าร้อยแล้วกัน
โอ้ยูนี้มันต้องผ่านหนึ่งแล้วห้าร้อยงบไปไหม
มึงหุบปากเลยตามมา
พี่หมวยรอที่รถนี่แหละ
โอ้โหได้เงินมาเยอะจังเลย
ได้เยอะกว่านี้ก็ดีสิ
ได้เยอะอย่างนี้เย็นนี้กินอะไรดี
เก่งเอาไว้มาเหอะกีโจป้าจะจงอยู่แล้ว
โกรธเลยอ่ะนี่นี่กิน ตะลัวตะลัว
ไปวะ อ่าสวัสดีครับครัวตลก
ครับ
ครับครัวตลก
คุณครับคุณ คออุนอ
ก็คนตลกไง คนตลก เหยียบตรงไหนวะเนี่ย
ขอดูใบขับขี่หนะครับพวกคุณขับรถย้อนสอนมา
ตอนไหน
เออขาตอนไหน คือเอาของมาลงขัดตรงไหนเนี่ย
ตอนที่คุณเอาของมาลงล่ะครับ
อีหมวยหาใบขับขี่ให้ตำรวจดิ ใบขับขี่คือเอามาเนี่ย
บาคาคีบาคาคีบาคาคีนี่ไงเจอแล้วบาคาคี
หาไป
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
อ้าวก็ใบขับขี่อะ ตำรวจไม่รู้จักเหรอโหตำรวจอะไรวะเนี่ยโหชี้หาเลย
เล่นตลกอะไรกันครับ
ก็นี่ไงบาคาคีหมวกเคยใช้ได้นะคะใช้ดีสบายโลกปอเลย
ฮะเล่งตลกทะลึ่งกะคุงตำรวจยะ
ตลกอะไรก็
สาขาคีโคทานมันก็สีแดงนี่นี่อ่ะ โจะแล้วนะจะได้แล้ว
กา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 
พอแล้วครับพอเลิกไม่ใช่เรื่องตลกกัน
อ่ะ
ไปโรงพักกันทั้งคู่เลย
โลภะอะไรวะไม่เอาก็บอกสิสีทาใช่ไหมสีทา
สีทองก็ก็ก็
หาสีทามาเนี่ย
มาเม
อ่ะกูจะไปต่อไม่พักแล้ว
ปากลับบ้านกลับบ้านแล้ว
ไปโรงพักกันครับ
จะพักทำไมเราโอ้ไม่เมื่อยซะหน่อย
ตลกอีกยังตลกอีก
นะ
น่ะ
ตลกไม่เลิกไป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 
ป้าป้า
อะไรเนี่ยแล้วจะไปยังไงรถอยู่นี่
ป้าขาขี่ไม่ถูกอ่ะ
รถอยู่นี่
นี่นี่รถผมอยู่นี่
ป้ามา ก็ป้าขาขี่จะกระดาษทำไม
ชี้หายแล้วแล้วใครบอกให้มาจอดตรงนี้เนี่ย
มึงไงไม่รู้เลยสามารถตัดอ่ะ
กฎหมายอาญาของไทย โดยปกติจะบังคับใช้เฉพาะกับการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยเท่านั้น ทั้งนี้โดยไม่คำนึงถึงสัญชาติของผู้กระทำความผิดหรือผู้เสียหายว่าเป็นคนสัญชาติไทยหรือไม่ โดยการกระทำความผิดทั้งหมดจะต้องเกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทย หากการกระทำความผิดบางส่วนเกิดขึ้นในราชอาณาจักรและบางส่วนเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร เช่นนี้โดยหลักการแล้วจะไม่ถือว่าเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรตามความหมายของมาตราสี่วรรคแรกของประมวลกฎหมายอาญา มาตราสี่วรรคแรก ผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยต้องได้รับโทษตามกฎหมายของราชอาณาจักรไทย นั่นหมายถึง ผืนดิน อากาศเหนือผืนดิน เขตผืนน้ำ อากาศเหนือผืนน้ำ ซึ่งเป็นเขตของประเทศไทย แต่ไม่รวมถึงสถานทูตไทยในต่างประเทศ
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจ